ไปไม้ไปไม้ชวนเที่ยวปักใต้บ้าน
ขอเชิญชวนชาวสุราษฎร์ธานีและนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ มาร่วมสืบสานต่อยอดประเพณีที่ยิ่งใหญ่ ที่หลอมรวมพลังศรัทธาของพี่น้องประชาชน คนสุราษฎร์กับงานประเพณีชักพระ ทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปี 2568 ชมความงามของขบวนเรือพนมพระกว่าร้อยวัด การชักพุ่มหน้าบ้านหนึ่งเดียวในโลก ชมการแข่งขันเรือยาว การแสดงแสงสีเสียง และโดรนแปลอักษรสุดอลังการ ในวันที่ 4 ถึง 12 ตุลาคมนี้ มาไหว้พระร้อยวัด รับน้ำมนต์ร้อยขัน อัศจรรย์ในวันเดียวที่สุราษฎร์ธานีครับ และขอเชิญพี่น้องประชาชน ชาวสุราษฎร์ธานีร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี ในการสืบสานประเพณีชักพระ ทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
วันออกพรรษา ทำบุญด้วยกันใหญ่โต